โอ้
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาถ่ายคลิปครั้งแรกนะครับ วันนี้ผมจะ มาสอนโหลดแอปหนึ่งนะครับที่ เล่นฟรีนะครับ นั่นก็คือ แอป
อยู่ใกล้จะเกิดอะไรขึ้น
แป๊บหนึ่งนะครับ แอปนี้ครับ แอปเขียวๆเนี่ย
โอ้ยเตอร์ทำเหี้ยเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวจะสอนโหลดนะครับ
รู้แล้วว่าถ้าอยู่ใกล้จะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา สอนสมัครไม่ก็รีวิวนะครับ
โอ้ยนักสู้ดีกว่า
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับ เป็นลิงก์
วิ่งเร็ววิ่งเร็วไอ้อะไรเนี่ยด็อกเตอร์โอ้ผมก็ตายแล้ว โอ้
เดี๋ยวไปหนึ่งนะ
นี่เมสล็อกไหมเนี่ยด็อกเตอร์ น่ากลัวมากเลย
แป๊บนะครับ
ผลิตมาเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อการ
เป็นลิงก์
ไหนอะ
แบบนี้นะครับ
ไฟ
เป็นลิงก์แบบนี้ เป็นลิงก์แบบนี้นะครับ
ไฟ โอเคโอเคอะ
รอสักแป๊บนะครับ ครับ พอมาแล้วให้กดสีเขียวๆว่าดาวน์โหลดไฟล์นะครับ
ก็สาดเผาป่า
ดาวน์โหลด
โดนอะไรเนี่ย
กดดาวน์โหลดลงไปนะครับ รอแป๊บนะครับ
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
กดดาวน์โหลดลงไปนะครับ
เนี่ย water flood
กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดแล้วรอก่อนนะครับ
เอ้า มัน
เดี๋ยวตัดไปตอนที่โหลดได้เลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้กดดาวน์โหลดไปเลย
ที่หมู่บ้านยังไง
ก็จะดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ให้ติดตั้งเรียบร้อย อันนี้ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ
Lightning Storm
นี่ก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ รอแป๊บนะครับ ก็จะเป็นแอปเขียวๆนี่นะครับ ที่มันเป็นจอดำๆนั่นนะครับนี่
โอ้โอ้โอ้
ก็จะเป็นแอปนี้นะครับ
โอ้แม่มดนี่นะเฮ้ยช่วยด้วยนะเลส
คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ มาสอนโหลดไม่ก็รีวิวเกมนะครับ บ๊ายบาย